สวัสดี100คนดูนะคะ รัฐบาลไทยปล่อยไปแล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าหนูเน้นรัฐบาลไทยตัวไหน ใครอยากรู้ว่าหนูเน้นรัฐบาลไทยตัวไหนเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวเอาสัก200คนก็พอแม่ สัก200คนก็พอรัฐบาลไทยงวดนี้นะ เรามีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อรอง มีการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีนะคะแม่ยูพีนสวัสดีคุณธัญรัตน์สวัสดีคุณจำเนียสวัสดีคุณนงเยาด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเมาท์มอยคุยเล่น108กันไป เดี๋ยวเราคุยเล่นแล้วก็คุยกันเรื่องรัฐบาลไทยด้วยนะคะ สวัสดีคุณอรุณนะคะ คือ รอบเนี้ยใครที่ติดตามแล้วใครที่อยู่ในกลุ่มเนาะใครอยู่ในกลุ่มคอมเมนต์ให้หนูทีนะว่าอยู่ในกลุ่มนะสวัสดีคุณสุกิตานะคะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยหนูอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ลาวพัฒนา2งวดที่เข้ามารอบล่าสุดเนี่ยสวัสดีคุณหนูสาวนะคะแล้วก็คุณมิสโบ๊ทนะคะแล้วก็คุณละอองคุณยุวดีสวัสดีนะคะคุณทันประภากุลสวัสดีค่ะ คุณฝนสวัสดีน้องฝนด้วยนะคะ สวัสดีคุณครึ่งหนึ่งของชีวิตนะคะ คุณยายยองสวัสดีนะจ๊ะคุณนาฏพงลาสวัสดีค่ะคุณนาฏจันไล่สว่างสวัสดีค่ะแล้วก็คุณอยู่ในกลุ่มโอเคใครอยู่ในกลุ่มจะรู้นะคะว่า คุณสุกิตาสวัสดีค่ะคุณมันธนีสวัสดีค่ะ คุณ อะไรเนาะจอนนี่เจ้านี่ อะไรเนาะคุณบัวชมพูสวัสดีค่ะ ไปไหนหนูกำลังจะไปซื้อของอยู่ในกลุ่มโอเคสายลมอยู่ในกลุ่มจะรู้ว่าลาวพัฒนาเราเข้ามา2งวดติดเข้าเลขทูบมา2งวดติดแล้วเลขทูบอะกับเลขที่ทำใบน้ำตาลอะชนกันเลยเลขทูบกับเลขสูตรชนกันเลยทีเนี้ย หนูจะบอกแบบนี้ว่า รัฐบาลงวด2งวดที่ผ่านมาทุกคนสังเกตเห็นความแตกต่างไหมความแตกต่างคืออะไรคือหนูขอพรกับเทพเจ้าชัยสิงเอียะได้ทั้ง2รอบเลยนะคะความหมายหนูก็คือ แปลว่าปีนี้สายจีนสายฮ่องกง สายมหายานจะพาเราปัวพาเราปัง สายจีนสายฮ่องกงจะพาเราปัวจะพาเราปัง ใครที่ปีนี้นะหนูไม่ขออะไรเลยนะหนูขอให้คนที่ติดตามหนูนะ1เลยหมดหนี้2มีเงิน3ทำบุญ หมดหนี้มีเงินทำบุญ3อย่างหมดหนี้มีเงินทำบุญสโลแกนเพจเราสโลแกนคนในกลุ่มเราโอเคไหม แล้วก็เมื่อคืนอย่างปังเนาะพี่กวางจริงแล้วก็ทีเนี้ย รัฐบาลไทยงวดเนี้ย งวดรัฐบาลไทยงวดเนี้ย เป็นงวดที่ถามว่ามั่นใจไหมอ่ะ หนูบอกว่าหนูคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเพราะว่าเราจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้หนูเปลี่ยนใหม่แล้วนะหนูเปลี่ยนใหม่แล้วนะตอนแรกอะ ทำเป็นแบบเก็บค่าเข้ากลุ่มใช่ไหมแล้วลูกค้าก็งงๆกันเก็บค่าเข้ากลุ่มลูกค้าก็งงๆกันหนูก็เลยเอาแบบนี้ลูกค้า F อะไร CF อะไรในร้านลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่ม ลูกค้า F อะไรลูกค้าซื้ออะไรลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่มเอาแบบนี้เลยง่ายๆแผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมนะคุณสาวหนูจะบอกว่าแผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมเมื่อวานหนูมีรีวิวลูกค้าลูกค้าถูกหวยลาวลูกค้าถูกหวยลาวเมื่อวานลูกค้ามารีวิววันนี้ลูกค้าได้หวยลาว380,000ถูกหวยลาว380,000แม่ ได้เงินจะได้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม แผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำซึ่งหนูบอกแล้วว่าเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำให้จริง และเขาฝากหนูแก้บนเนี่ยรอบวันที่23เนี่ย ฝากหนูแก้บนรอบวันที่23นี้เพราะฉะนั้นอะ23เนี้ยใครยังไม่ได้กระเป๋ารีบและลูกหนูบอกลูกค้าตลอดเลยว่าใครที่อยู่ในกลุ่มนะไอ้ใครที่อยู่ในเพจนะ F ของในเพจได้ราคาถูก ขอรหัสสินค้าค่ะ F ของในเพจได้ราคาถูกกว่าใน TikTok เพราะถ้าลูกค้าไปกดใน TikTok ลูกค้าจะต้องเจอค่าส่งแต่ในนี้ไม่เจอค่าส่ง ไม่โดนค่าส่ง เข้าใจหนูไหม ในนี้เลยดีกว่า หนูจะเล่ารัฐบาลไทยงวดนี้นะรัฐบาลไทยงวดนี้นะ เรามีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อรอง มีการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วใครที่อยู่ในกลุ่มเนาะใครอยู่ในกลุ่มคอมเมนต์ให้หนูทีนะว่าอยู่ในกลุ่มนะสวัสดีคุณสุกิตานะคะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยหนูอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ รัฐบาลไทยปล่อยไปแล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าหนูเน้นรัฐบาลไทยตัวไหน ใครอยากรู้ว่าหนูเน้นรัฐบาลไทยตัวไหนเข้ามาเลยรัฐบาลไทยงวดนี้นะ เรามีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อรอง มีการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปีนี้นะหนูไม่ขออะไรเลยนะหนูขอให้คนที่ติดตามหนูนะ1เลยหมดหนี้2มีเงิน3ทำบุญ หมดหนี้มีเงินทำบุญ3อย่างหมดหนี้มีเงินทำบุญสโลแกนเพจเราสโลแกนคนในกลุ่มเราโอเคไหม แล้วก็เมื่อคืนอย่างปังเนาะพี่กวางจริงแล้วก็ทีเนี้ย รัฐบาลไทยงวดเนี้ย งวดรัฐบาลไทยงวดเนี้ย เป็นงวดที่ถามว่ามั่นใจไหมอ่ะ หนูบอกว่าหนูคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเพราะว่าเราจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้หนูเปลี่ยนใหม่แล้วนะหนูเปลี่ยนใหม่แล้วนะตอนแรกอะ ทำเป็นแบบเก็บค่าเข้ากลุ่มใช่ไหมแล้วลูกค้าก็งงๆกันเก็บค่าเข้ากลุ่มลูกค้าก็งงๆกันหนูก็เลยเอาแบบนี้ลูกค้า F อะไร CF อะไรในร้านลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่ม ลูกค้า F อะไรลูกค้าซื้ออะไรลูกค้าก็ได้เข้ากลุ่มเอาแบบนี้เลยง่ายๆแผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมนะคุณสาวหนูจะบอกว่าแผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมเมื่อวานหนูมีรีวิวลูกค้าลูกค้าถูกหวยลาวลูกค้าถูกหวยลาวเมื่อวานลูกค้ามารีวิววันนี้ลูกค้าได้หวยลาว380,000ถูกหวยลาว380,000แม่ ได้เงินจะได้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม แผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำ ซึ่งหนูบอกแล้วว่าเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำให้จริง และเขาฝากหนูแก้บนเนี่ยรอบวันที่23เนี่ย ฝากหนูแก้บนรอบวันที่23นี้เพราะฉะนั้นอะ23เนี้ยใครยังไม่ได้กระเป๋ารีบและลูกหนูบอกลูกค้าตลอดเลยว่าใครที่อยู่ในกลุ่มนะไอ้ใครที่อยู่ในเพจนะ F ของในเพจได้ราคาถูก ขอรหัสสินค้าค่ะ F ของในเพจได้ราคาถูกกว่าใน TikTok เพราะถ้าลูกค้าไปกดใน TikTok ลูกค้าจะต้องเจอค่าส่งแต่ในนี้ไม่เจอค่าส่ง ไม่โดนค่าส่ง เข้าใจหนูไหม ในนี้เลยดีกว่า แต่หนูอ่ะพูดก่อนนะว่าหนูไม่ได้เหมือนหนูไม่ได้เป็นแบบอาจารย์ให้หวยนะคือหนูก็เลยไม่มีสูตรไม่มีตารางอะไรเงี้ยบางคนเขาให้เป็นแบบตารางกันอะเขาเรียกว่าอะไรนะตารางทักษะตารางอะไรเงี้ยซึ่งเลขในตารางมาจับวินกันนะเลขมันเยอะอยู่นะ รัฐบาลไทยงวดนี้นะ เรามีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อรอง มีการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์